ในยุคนี้ข้อมูลและความรู้มีอยู่รอบตัวเราแทบทุกที่คนส่วนใหญ่มีการศึกษาที่ดีขึ้น และสามารถเข้าถึงข้อมูลทางการเงินได้มากมาย แต่ถึงกระนั้นหลายคนก็ยังต้องเผชิญกับปัญหาการเงิน ที่ไม่สามารถแก้ไขได้ง่ายๆ วันนี้เราจะมาดูกันว่า พฤติกรรมบางอย่างที่เราทำในชีวิตประจำวันอาจเป็นตัวการที่ทำให้เราเจอกับปัญหาทางการเงินในอนาคต โดยไม่รู้ตัวสิ่งเหล่านี้มีอะไรบ้าง และเราจะหลีกเลี่ยงได้อย่างไร การมองข้ามการลงทุนในตัวเอง ในยุคที่ข้อมูลและความรู้มีอยู่ทุกที่และผู้คนส่วนใหญ่สามารถเข้าถึงการศึกษาที่ดีขึ้น การมีความรู้ที่มากขึ้น ก็ไม่ได้หมายความว่าจะการันตีว่าชีวิตจะไม่มีปัญหาการเงิน หลายคนหันไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หุ้น หรือธุรกิจหวังผลตอบแทนระยะยาวแต่กลับมองข้ามการลงทุนที่สำคัญที่สุด การลงทุนในตัวเอง สิ่งที่หลายคนมักไม่ให้ความสำคัญคือการพัฒนาทักษะใหม่ๆ ที่จะช่วยให้เราก้าวทันโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวัน การเรียนรู้เรื่องการเงินเทคโนโลยีหรือแม้กระทั่งการพัฒนาทักษะอื่นๆ เช่นการทำอาหาร รวมถึงการออกกำลังกายและรักษาสุขภาพก็อาจเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เราสามารถรับมือกับความเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้ หากเรายังคงละเลยการพัฒนาความสามารถของตัวเอง และไม่ปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงของโลก เราอาจกลายเป็นคนที่ตามโลกไม่ทัน หรืออาจต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเมื่อเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือกระแสตลาดเปลี่ยนไปแทนที่สิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน การไม่ลงทุนในตัวเองไม่ได้แค่ทำให้เราพลาดโอกาส แต่ยังเป็นการเสี่ยงที่ทำให้เราล้าหลังและอาจจะเพิ่มค่าใช้จ่ายของเราในอนาคตได้ในโลกที่ไม่มีวันหยุดหมุนนี้ เมื่อโลกเปลี่ยนแปลงทุกวันคนที่เติบโตจริงๆ คือคนที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง พร้อมรับมือกับทุกความท้าทายที่เข้ามา ติดกับดัก ภาพลักษณ์ เชื่อว่าหลายคนอาจเป็นอยู่คือในยุคที่โซเชียลมีเดียกลายเป็นเวทีใหญ่ ในการแสดงออกถึงตัวตนการสร้าง ภาพลักษณ์ที่ดูดีหรือการใช้ชีวิตที่หรูหราเป็นสิ่งที่หลายคนต้องการเพื่อให้ได้รับการยอมรับจากสังคมออนไลน์ แต่ปัญหาคือการรักษาภาพลักษณ์เหล่านั้น อาจทำให้เราเสียเงินไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นและไม่ยั่งยืน ไปกับการซื้อของที่ไม่เคยคิดจะใช้จริงๆ เพียงเพื่อให้ดูดีในสายตาผู้อื่น อาจเป็นการลงทุนที่ไร้ค่าและสร้างภาระหนี้สินได้มากกว่าที่เราคิด แต่หากเราไม่ระวังเราจะพบว่าตัวเองติดอยู่ในวังวนของการใช้เงินเกินตัวมากเกินไป จนกระทั่งต้องเผชิญกับความเสี่ยงทางการเงิน การให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ภายนอกมากกว่าการสร้างความมั่นคงทางการเงิน อาจทำให้เราพลาดโอกาสที่จะลงทุนในสิ่งอื่นที่สำคัญกว่านั้น ระเบิดเวลาของรายได้ หลายคนมีการทำงานประจำอาจให้ความรู้สึกมั่นคงในตอนนี้ เพราะเรามีรายได้ที่แน่นอนทุกเดือน แต่คุณเคยคิดบ้างไหมว่าการพึ่งพารายได้จากแหล่งเดียวอาจเป็นระเบิดเวลาที่รอวันระเบิดในอนาคต หากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เช่นการถูกเลิกจ้างจากงานที่เคยคิดว่ามั่นคง หรือสถานการณ์เศรษฐกิจที่บีบให้บริษัทต้องลดต้นทุนอาจทำให้ชีวิตทางการเงินของเราสะดุดและติดขัดได้ในพริบตา การมีแหล่งรายได้เดียวเสมือนการวางเดิมพันทั้งหมดในเกมที่มีความเสี่ยงสูง การสร้างรายได้เสริมจากหลาย ๆ ทางไม่เพียงแค่ช่วยให้เรามีความมั่นคงทางการเงิน ในระยะยาว แต่ยังเปิดโอกาสใหม่ ๆ ให้กับเราในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในธุรกิจส่วนตัวหรือการหาทางออกเพิ่มรายได้จากความสามารถที่เรามีการมีทางเลือกที่หลากหลายจะช่วยให้เรามีความยืดหยุ่น และสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันได้ดียิ่งขึ้น ในโลกที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วการมีหลายแหล่งรายได้จะช่วยให้เรามั่นใจได้ว่า เรากำลังเดินไปในทิศทางที่ปลอดภัย และมั่นคงในระยะยาว ไม่ใช่แค่พึ่งพาโชคชะตาของงานประจำที่อาจไม่ยั่งยืน การมองข้ามความเสี่ยงในอนาคต หลายคนมักคิดว่าตอนนี้ยังไม่ต้องกังวลเรื่องการเงิน เพราะมั่นใจว่าอนาคตยังไกล หรือรู้สึกว่ามีความมั่นคงจากการทำงานประจำแต่ในความเป็นจริงความไม่แน่นอนทางการเงินนั้น สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา โดยที่เราไม่ทันตั้งตัว ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ยที่ทำให้ภาระหนี้เพิ่มขึ้น หรือการขาดแคลนแหล่งรายได้ที่ทำให้เราสูญเสียความมั่นคงทางการเงิน การเปลี่ยนแปลงในเศรษฐกิจที่ไม่สามารถคาดเดาได้อาจส่งผลกระทบต่อชีวิตเราโดยตรง และหากเราไม่เริ่มวางแผนตั้งแต่ตอนนี้เราอาจเจอกับปัญหาการเงินที่ยากจะจัดการในอนาคต ชีวิตเราไม่ควรปล่อยให้ความไม่แน่นอนกลายเป็นตัวการที่ทำลายอนาคต ทางการเงินการเริ่มต้นวางแผนเพื่อความเสี่ยงวันนี้จะช่วยให้เราสามารถรับมือกับความเปลี่ยนแปลง และรักษาความมั่นคงทางการเงินได้ในวันข้างหน้า กับดักของความอยาก หลายคนมักมองว่าการใช้เงินในสิ่งที่ชอบสิ่งที่อยากได้ เป็นการให้รางวัลกับตัวเองหลังจากที่ทำงานหนักมา แต่หากเรามองลึกลงไปการใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็นหรือสิ่งที่ไม่ได้เพิ่มมูลค่าให้ชีวิตระยะยาว อาจกลายเป็นระเบิดเวลาเงียบๆที่ทำลายแผนการเงินของเรา โดยไม่รู้ตัว การซื้อของฟุ่มเฟือย เช่นเสื้อผ้าหรือเครื่องใช้ที่เราไม่เคยใช้หรือการจ่ายเงินไปกับสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีในขณะนั้น แต่ไม่ได้ส่งผลดีในระยะยาวอาจทำให้เงินของเราไหลออกไปทีละน้อยอย่างไม่รู้ตัว ถ้าเราไม่หยุดและถามตัวเองทุกครั้งว่า สิ่งนี้จำเป็นจริง ๆ หรือไม่ หรือการใช้จ่ายนี้จะส่งผลต่อการเงินของฉันในอนาคตอย่างไร เราอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องลำบากในภายหลังหรือแม้แต่ขาดเงินออมที่สำคัญสำหรับอนาคต การเริ่มต้นตั้งคำถามเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายทุกครั้งจะช่วยให้เรามีการควบคุมการเงินที่ดีกว่า และสามารถรักษาความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวได้